สวัสดีค่ะ มาดูนะคะว่าทำไมมังคุดตะกร้านี้มันถึงราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ไม่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่ามังคุดของเขานี่เนื้อสวยมากจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนื้อสวยทุกลูกเลยนะคะ สุดยอดเลยเห็นไหมคะ มาดู เนี่ยค่ะ เวลากินเข้าไปแล้วนะคะ เนี่ยดูนะคะ เนื้อเนี่ยสุดยอดเลยขอบอก อร่อยจริงๆ กินติดใจเลยนะคะ กินคนเดียวก็หมดตะกร้าแล้ว เห็นไหมคะ ดูนะคะ ป้องกันป้องกัน เผื่อลืมนะคะ อันนี้ตัวนี้นะคะ หามีดไม่เจอเนี่ย ใช้มือนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ แกะง่ายง่าย ขอบอกเห็นไหมคะ เนื้อสวยมากเลยค่ะ สั่งกับครูกุ๊กได้นะคะ